คือผมอยู่กับแฟนคนปัจจุบันเนี่ยมาได้ เก้า ปีแล้วครับ อาการของผมก็คือชอบถ่ายรูปแฟนเวลาแฟนใส่กางเกงออกกำลังกาย เวลาอยู่บ้านถ่ายไม่รู้จักเบื่อเลยครับ กับคนอื่นไม่เป็นอาการแบบนี้นะครับ ถือว่าปกติไหม
อันนี้จริงๆแล้วนะคะ คู่แต่งงานกันเนี่ย มีฝ่ายหนึ่งชอบถ่ายรูป อีกฝ่ายหนึ่งชอบมากเลยนะคะ บอกว่ามีช่างภาพประจำตัวนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เขามีการออกอัลบั้มออกโชว์ด้วยนะคะ ว่าถ่ายตั้งแต่เป็นแฟนกัน
อืม
คือฝ่ายชายชอบถ่ายมากจนถึงปัจจุบันก็ชอบถ่าย อันนี้สรุปว่าเราจะรู้สึกว่าผิดปกติเมื่อก่อความเดือดร้อนให้ตนเองและผู้อื่น นั่นคือเราถ่ายแล้วเราไม่สนุกเลย เราต้องฝืนใจถ่าย อันนี้ก็เดือดร้อนตัวเอง แล้วก็ฝ่ายหญิงก็รู้สึกโอ๊ยอันตราย ฉันไม่อยากถ่าย ฉันกลัวเธอเอาไปออกโซเชียล อันนี้ก็ไม่ถูก
<laughs>
สรุปว่าการจะรู้สึกว่าผิดปกติก็คือดูว่าพึงพึงพอใจทั้งสองฝ่ายไหมนะคะ ถ้าคุณทำความเดือดร้อนตัวเอง ความเดือดร้อนให้แฟนนะคะ อันนี้มีปัญหาแน่นะคะ จริงๆแล้วก็จะมีการพูดถึงเรื่องโซเชียลในปัจจุบันน้องตัง
ค่ะ
ก็คือถ่ายรูปแล้วก็ไปลงโซเชียล อ่า ถ่ายรูปเด็กๆ เออ นี่ต้องระมัดระวังเหมือนกัน ก็คือว่ามี มีครอบครัวนะคะ ของ อ่า เมืองนอกเนี่ย ที่ลูกเนี่ย เขา เขาถ่ายรูปเป็นคอนเทนต์เลย ตั้งแต่ตื่นมา ปรากฏว่าลูกเนี่ยกลายเป็นมีปัญหาทางจิตเลยนะคะ เพราะกลัวกล้อง ลูกจะอาบน้ำเนี่ยก็กลัวมากว่าจะมีกล้องแอบตรงไหน
อืม
ไม่กล้าเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำกลัวมาก คือกลายเป็นความทุกข์ ดังนั้นถ้าลูกชอบ อ่า บาง บาง บางครอบครัว ลูกอาจจะชอบลูกทำคอนเทนต์เอง โอเคค่ะ
อืม
แต่ถ้ามีความทุกข์ทั้งสองฝ่ายหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอันนั้นนะคะ ก็ต้องพิจารณาว่า เออ มันมากเกินไปนะคะ ก็ถามแฟนดูสิคะว่าเขาชอบไหมนะคะ แล้วก็ถ้าเขาชอบก็ไปด้วยกันได้นะคะ
อืม
ถ้าไม่ชอบเราก็ต้องลดในสิ่งที่เราทำลงค่ะ
ค่ะ
รักคืออะไร